สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ เมเจอร์รัชโยธิน
อยู่เมเจอร์มาประชุม อีกหนึ่งวัน ค่ะไม่เป็นสาวกรุงเทพหนึ่งวันแล้วก็ไปอยู่ลาว
สวัสดีครับผม ประกาศไส้ นะครับเมื่อนี้เขามาประชุม นะครับ อยู่ เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ตอนนี้ นะครับ พอโจนัดบ่าย 2แต่เรามาถึงบ่ายโมง นะครับ ประชุม ในวาระในเรื่องอย่างกะยังบ่ได้รู้นะครับ แล้วก็หา หมองนั่ง กินกาแฟ เออสาวๆนั่งนั่นก็ได้ เดี๋ยวเขานั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้ นี่เลย
บ่ญาติฮ้อนใช่ไหม ฮ้อน
ถ้าประชุมแล้วก็กลับเลยค่ะ
บูพ่อเอกใส่รองเท้า กูล่ะโอ้ เท่ล่ะ
ฝากพี่น้องครับใกล้จะถึงวันที่ 9 นะครับบ่มีงานด่วน บ่มีอหย่างเปลี่ยนแปลงกะ สิเป็น มูลอุ้ยปุ้ย บันเทิงศิลป์ นะครับ
ใช้แล้วค่ะ มวนพ่อ มวน พ่อปีดกล้องก็ไปจะสั่นแล้ว เอาให้เป็นมูนั่ง
ไม่หน่อยกลับเลยบ่ในเทศนี้แล้ว เห็นบ่
กลับบ้านดีจ้ะ
ไปจ่ายภาษีก่อน
อันนี้นะ
ไม่ว่าหยัง
นี่มัน โอ้แล้วค่อยกลับมาเลยไหมจ้ะบ่ไกลบ่
งานอันนี้จ้ะ
500 โล
ไกลค่ะ
มาแล้วครับปวดละรถบอสโจ รถซอนุชนะครับ วันนี้แม่แอมมาเล่นน้ำ สวัสดีครับ
ว่าเขามีอะไร
มายามใดได้ของมาฝากลูกตลอดเลย
แป้งฝุ่นแล้วก็แบบว่าลดอัน นี้ body ตัวมันจะหอมหอมดมกลิ่นเดี๋ยวดูชอบหรือเปล่า เป็น body spray กลิ่นหอมหอม ฉีดตัวเอาไว้ฉีดตัว นี่คืออะไร เป็น มันเป็นแค่ สีก็จะเปลี่ยน
ฝากพี่น้องครับ 17 มิถุนายนนี้ที่จะถึงนะครับกับ เพลง คายอ้อนะครับพี่น้อง
ตัวนี้เขาไม่ดีเขาเลยซื้อมา
นะครับ
น้ำหอม
เป็น แล้วก็ใน MV บาง ฉากบางช่วงบางตอนก็เป็นฉากใหญ่ใน ภาพยนตร์คายอ้อเหมือนกันครับ
มีลิฟต์ เครื่องสำอาง น้ำหอม มีอะไรค่อยอันนั้นเลย มีสองกลิ่น ลองฉีด ลองฉีดแล้วก็ เออต้องฉีดด้วย ไม่ชอบ
เอาว่าเป็นเดือนเซรั่ม น้ำหอมยังหอมเลย
มันไม่เป็น perfume จ๋ามันเป็น body spray ไม่เป็นความจัด
เจ็บคอปะติ
แต่ว่าได้เป็นโควิด
<laughs> คนเสายานแล้ว แต่ขนาด
มันไปบอกกับปิน
ปูแต้มอยู่บ้านก็ยังเป็นโควิดตอนนี้ ขนาด ปูนี่แหละพ่อนี่แหละ เป็นโควิดพ่อแต้มไหม ขนาดเราไม่ได้ค่อยได้ไปใส่ได้นี่เป็นโควิด3 มื้อแล้ว
เอามาแปด
เมียน
แต่กระทูไม่น่าจะติดได้
ไม่แน่
โอ้ยเพราะว่าอยู่แบบว่า
<laughs> เป็นไดล่ะเป็นไดบ่เป็นจีคืออยู่บ่ เป็นเห็นพระเอกเสียงสับสน
ปวดประสาท
<laughs>
ปวดปวดได้ไหม
พระเอกเสียงสับสน
ยี่ห้ออะไร มันจะมี ยี่ห้ออะไร
เอ้าแม่บีไปเปลี่ยนกางเกงตื่น <laughs> ติดเหลืองนี่ได้สัตว์แม่บีไปเปลี่ยนกางเกงตื่นหน่อยแม่โอ้ย พูดล่ะ
ไม่มีเรื่องแบบเดียว
<laughs> เงียบเหงาเนี่ยครับพี่น้องช่วงนี้นะครับบ่ได้ไปงานนะครับ บางทีบางเวลาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับยัง พระเอกก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ มื้อรอบสื่อมวลชนนะครับ วันที่ 15 นะครับ ได้สถานที่นะก็จะเป็นเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เป็นเดอะมอลล์บางกะปิ วันที่ 15 นะครับ วันที่ 13 กับวันเกิด อุ๋งอิ๋งนะครับ เดี๋ยวส่วนสถานที่เดี๋ยวเรา สิเว้าให้พี่น้องฟังอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ให้ใกล้ๆมื้อก่อน คอกาแฟครับ แม่บีพ่อเอกนี่เพิ่นกินกาแฟเก่ง คอกาแฟเลย พี่น้องหลายคนหลายท่านก็สิคิดฮอดนะครับก็สิมีคลิปมีหยังให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแล้วไปฮอดบ้านพ่อเอกแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง จังเมื่อวานนี่ก็ พี่น้องเห็นเงียบๆหายๆไปคือในกองครับเพิ่นก็ สงวนสิทธิ์บ่ได้ให้เราไปเก็บภาพเห็นฉากเห็น อิหยังเพิ่น ครับ ก็เลยบ่มีคลิปอย่างพี่น้องเห็น เอาแนวทำความสะอาดเพิ่นก็ดีแต่พ่อเอกเบิ่ง เออ เกลี้ยงเปลี่ยนทีไรบัดนี้พูดล่ะ
มันอันนั้นมันเป็นศอกเป็นหยังขวดเนี่ย
เออคันเอาไม้กวาดก็หยิบบ่หล่อนติเนาะ
ในศอกเลย ที่แรกว่าจะมาสิมาพ่นข้างใน
<laughs> เสียงมือมันเพิ่นยุงลาย แนวทำความสะอาดครับ อะไรเอ่ย โอ้ยใครแน่ ขอบคุณพี่หมอนนะ ถ้าไม่ได้พี่หมอนแย่เลย
เบาหวานจ้ะ
เบาหวาน แซ่บ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ